สวัสดีครับทุกคนก็กลับมาเจอแล้วนะฮะกับรายการ KICKOFF นะครับนี่ก็จะเป็นรายการที่จะมาคุยก่อนเกมกันนะฮะโดยในตอนนี้ก็จะเป็นบอลถ้วยนะครับหลังจากที่เจอศึกหนักนะทั้งสเปอร์อัตแลนตาแมนซิตี้นะครับแต่ก็น่าพอใจแหละผลลัพธ์เนาะแต่ว่าหนักจริงๆก็จะได้เจอเกมเบาบ้างแล้วนะครับนะซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเกมคาราบาวครับนะครับนะนัดแรกของฤดูกาลนี้ของทีมเราก็จะต้องเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนโบลตันวันเดอร์เลอร์นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่น่าดูนะจริงๆนะครับเพราะว่าน่าจะมีสำรองหลายคนแหละที่ได้โอกาสลงเล่นในวันนี้นะครับนะแต่ก็เหมือนเดิมเนาะก่อนจะเข้าสู่เนื้อหากันยังไงก็ต้องฝากทุกคนไว้ด้วยนะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับก็จะขอบคุณมากๆเลยนะครับนะโอเคมาเรามาคุยก่อนเกมกันดีกว่านะครับ อ่ะก่อนอื่นนะครับเรามากันที่ line up ก่อนก็แล้วกันนะครับของทีมเราในวันนี้นะอันนี้อ้างอิงจากเว็บไซต์ WhoScored เหมือนเดิมนะครับซึ่ง WhoScored ก็คิดว่าเราเนี่ยน่าจะมีการ rotation เยอะเลยนะครับผู้รักษาประตูก่อนเลยนะครับผู้รักษาประตูในวันนี้ต้องบอกว่าโอ้โหโอกาสเนี่ยอาจจะหลุดไปถึงมือ4มือ5เลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มือ1เราคือลาย่าใช่ไหมและลาย่าเนี่ยก็มีอาการบาดเจ็บในเกมกับแมนซิตี้ด้วยนะครับก็อาจจะไม่พร้อมในเกมนี้อยู่แล้วเนาะเนโต้เนี่ยมือ2นะครับลงไม่ได้เพราะว่าติด cup tie นะครับนะมือ3ก็คือทอมมี่เซตฟอร์ดก็มีอาการบาดเจ็บไปนะครับนะมือ4ซึ่งก็เดาว่าเป็นนีกาดนะครับนีกาดเนี่ยก็เจ็บยาวเหมือนกันนะครับตั้งแต่ใหม่ก็เลยอาจจะไปตกเป็นโอกาสของเด็กดาวรุ่งใน academy เราเลยนะครับซึ่งก็ยังมี choice อยู่หลายคนนะครับทั้ง โอคอนโวนะครับไบรอันโอคอนโวเนาะแล้วก็รวมถึงพอตเตอร์ด้วยนะครับแต่ว่า WhoScored เนี่ยเขาให้เป็นพอตเตอร์นะครับซึ่งผมก็คิดว่าคงจะเป็นพอตเตอร์แหละนะครับพอตเตอร์เนี่ยเป็นเด็กวัยเพียงแค่17ปีนะครับซึ่งอยู่กับทีม U18 มาเมื่อปีแล้วนะปีนี้ก็ขึ้นมาทีม U21 บ้างนะครับแต่ก็ ยังไม่ค่อยได้ลงเล่นสักเท่าไหร่ด้วยนะแต่ก็คงจะมีของแหละนะครับแล้วก็เนี่ยโอ้โหเขาคิดว่าคงจะลงเล่นเป็นตัวจริงในวันนี้เลยนะครับซึ่งถ้าเป็นงั้นจริงเนี่ยก็ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะครับกองหลังเนี่ยเขาให้เป็นเบนไวท์เฮเว่นคีวีออแล้วก็ไมล์นะครับลูอิสเกลลี่ซึ่งผมก็เห็นด้วยทั้งหมดเลยนะครับทั้งหมดเลยนะแต่ก็ ไม่คิดว่าถ้าเกิดอีกคนนึงที่อาจจะต้องลงสักคนหน่อยก็อาจจะเป็นซาลิบาไหมซาลิบากับกาเบรียลอาจจะมีสักคนหนึ่งได้ลงก่อนเฮเว่นนะผมว่านะเพราะว่าถ้าเกิดโกเป็นพอตเตอร์แบบนี้อาจจะต้องมีข้างหน้าเขาที่ไว้ใจได้นิดนึงนะครับอาจจะเป็นกาเบรียลก็ได้กาเบรียลคู่กับคีวีออพักซาลิบาไว้แบบนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับนะแบ็คขวาเนี่ยก็คงต้องเป็นไว้แหละมันไม่มีตัวแล้วนะครับ ลงไปก่อนถ้าเกิดว่าไหวนะแบ็กซ้ายก็ไม้ได้อยู่แล้วนะครับกองกลางเนี่ยเขาให้เป็นซาร่าเอ็ดดีนนะครับนะจอร์จินโญ่แล้วก็อีธานซึ่งผมไม่เห็นด้วยผมคิดว่าเดแคนไลท์ จะต้องลงแน่ๆในเกมนี้นะครับเพราะว่าไลท์เองเนี่ยก็คือเพิ่งลงเล่นไป ไปแค่ 2 เกมใช่ป่ะอาตาลันตากับแมนซิตี้มานะครับซึ่งก็เขาได้พักมากกว่าเพื่อนยังไงคนอื่นเนี่ยลงเล่นมา3 เกมใช่ป่ะเขาต้องพักไปเกมสเปอร์ก็คิดว่าไลท์ลงได้แหละแล้วมันก็จำเป็นจะต้องมีพลังงานแดนกลางสักคนหนึ่งอ่ะถ้าเป็นชุดเนี้ย3คนนี้เลยอ่ะ มันดูพลังงานน้อยไปนิดนึงพี่จอก็แก่แล้วอีก2คนก็เด็กหมดเลยอ่ะผมคิดว่าน่าจะเป็นจอร์จินโญ่เดแคนไลท์แล้วก็อีธานแบบนี้นะครับอีธานเนี่ยก็คือลงเล่นตรงโอเดกาไปเลยส่วนเอ็ดดีนซาร่าเนี่ยนะครับอาจจะเป็นสำรองไปก่อนก็แล้วกันเนาะส่วนตัวรุกเนี่ยเขาให้เป็นเชซุสสเตอร์ลิงแล้วก็ซาก้านะครับสเตอร์ลิงกับเชซุสเนี่ยเห็นด้วย 100% นะครับแต่ว่าซาก้าเนี่ยก็แอบอยากให้พักเหมือนกันนะแต่ก็มันก็ไม่มีตัวจริงๆว่ะ ก็ต้องมารอดูกันแล้วกันนะครับนะส่วนทางฝั่งของโบตันเนี่ยต้องเรียกได้ว่าไม่รู้จักใครเลยนะครับก็มีเพียงแค่คนเดียวที่รู้จักเนาะก็คือสกอตอาร์ฟิลนะครับคนนี้เนาะที่เคยอยู่กับเบอร์ลี่ยุคชอนไดนะครับก็เป็นเพียงแค่คนเดียวที่รู้จักนะครับฟอร์มก่อนเกมเนี่ยของเบอร์ลี่เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าฟอร์มแม่งโคตรสวิงเลยนะครับแพ้ชนะแพ้ชนะแพ้ชนะมาอย่างเงี้ย6 เกมแล้วสลับกันตลอดเลยนะครับสวิงมากๆจริงๆนะก็ตามนั้นเลยนะครับผมคิดว่าในวันนี้นะเกมในวันนี้คือ ผมว่าเราน่าจะผ่านได้ไม่ยากนะครับเพราะว่าโอเคแหละเราอาจจะต้องใช้สำรองเยอะก็จริงในวันนี้นะครับแต่เพียงว่าสำรองของเราเนี่ยหลายๆคนก็มีฝีมือที่ดีนะครับอย่างคิวิออเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วสเตอร์ลิงเชซุสเหล่าเนี่ยไว้ใจได้อยู่แล้วพี่จอนะครับหรือแม้ทั้งเด็กดาวรุ่งเองอย่างไม้หรืออีธานเนี่ยเหล่านี้เขาก็พร้อมมากๆแล้วกับการขึ้นชุดใหญ่นะครับเราเห็นกันมาบ้างอยู่แล้วเนาะเขาก็พร้อมขนาดนั้นคือมันไม่ได้ว่าแบบ drop ลงไปขนาดนั้นกับชุดตัวจริงนะครับจะมีก็เพียงแค่พอตเตอร์คนเดียวที่เป็นผู้รักษาประตูที่อาจจะแบบ น่ากังวลนิดนึงก็ เป็นตรงนั้นไปซึ่งก็ถึงได้บอกไปว่าแบบอยากให้มีซาลิบาหรือกาเบรียลสักคนหนึ่งที่เอามาแบบ ให้น้องคอยอุ่นใจหน่อยเป็นตัวพี่ใหญ่คอยแบกคอยกระตุ้นคอยสั่งการน้องๆหน่อยนะครับก็เป็นแบบนั้นไปเนาะก็มีเพียงแค่คนเดียวแหละคนอื่นเนี่ยไว้ใจได้หมดเลยไม่ต้องกังวลนะครับ ก็รูปเกมเนี่ยไม่รู้เลยว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมมั่นใจแน่ๆเลยก็คือในเรื่องของเสียงเชียร์ในสนามนะครับเพราะว่าเกมนี้เป็นเกมแรกที่เราเพิ่งจะกลับมาเล่นในบ้านหลังจากไปเยือนมา3เกมนะครับเยือนสเปอร์เยือนอตาลันตาเยือนแมนซีและเป็น3เกมหนัก3เกมเหนื่อย3เกมสู้ชีวิตอะนะครับผมว่าแฟนๆทั่วโลกเห็นแฟนๆที่อังกฤษก็เห็นแล้ววันนี้กลับมาเล่นในบ้านเนี่ยผมว่าแรงกระตุ้นแรงเชียร์การส่งกำลังใจเนี่ยจะมาเต็มที่แน่นอนดังนั้นก็ เชื่อมั่นได้แน่ๆเรื่องของพลังใจนะครับแต่พลังกายเนี่ยเดี๋ยวว่ากัน <laughs> นะครับนะผมคิดว่าน่าจะเอาชนะได้แหละไม่น่ายากจนเกินไปแต่คงจะไม่ได้ขาดลอยขนาดนั้นนะผมว่าน่าจะ1 ถึง 2-0 โดยประมาณ1 หรือ 2-0 โดยประมาณอยากให้ เด็กเก็บ clean sheet ได้นะครับจะพอตเตอร์จะโอคอนโวหรือใครก็ตามแต่ก็ว่ากันนะครับแต่อยากให้เก็บ clean sheet ได้น่าจะเป็นกำลังใจได้เยอะเลยนะครับนะทุกคนล่ะทุกคนคิดว่าเกมนี้จะเป็นยังไงสกอร์เท่าไหร่ใครจะได้ลงบ้างลองคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้นะครับนะแล้วเดี๋ยวคืนนี้เรามาดูกันนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันในวันนี้นะฮะผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันหลังเกมเหมือนเดิมนะครับวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อนไปแล้วครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย